นี่นะหั่นมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็เชฟนมจะเอาลงใส่กระทะลงไปทอดเลยนะครับนี่ทอดแบบนี้นะ นี่กลับมาแล้วนะกับ Champ yummy นะวันนี้ จะทำกล้วยฉาบยักษ์นะ กล้วยงาช้างนะวันนี้อันนี้คือต้นของมันนะ และอันนี้ลูกมันนะ นี่ งาช้างยักษ์นะแต่อันเนี้ยเนี่ยเป็นของฝากตะมนกับยายคิดเอามาจากสุราษฎร์นะ และอันนี้แกก็เอาพันธุ์มาให้ปลูกนะแต่ว่ามันยังไม่ออกลูกเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปทำกล้วยฉาบกันนะใครเคยกินบ้างนะคอมเมนต์มาด้วยนะกล้วยฉาบยักษ์นะครับนี่ กล้วยงาช้างนะเดี๋ยวแม่นมจะทำการฉาบให้ดูว่าขั้นตอนในการฉาบเป็นยังไงทำเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ดูขนาดกล้วยยักษ์นะครับโอ้โห เอาลองเทียบกับขนาดไตเติ้ลดู โอ้โหใหญ่กว่าตัวไตเติ้ลอ่ะ ทำการปอก มาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ปอกมาแล้วหั่นมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้อันนี้เราใช้ประมาณ 2-3 ลูกนะ นี่เราก็จะทอด โดยเชฟนี่สั่งตรงมาจากสต็อกโฮล์มเลยนะนี่ สั่งตรงมาจากสต็อกโฮล์มเลยมาทอดกล้วยฉาบให้เรากินนะ นี่พอสีเริ่ม เชฟสต็อกโฮล์มนะนี่นะพอ ออกเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลหน่อยเราก็จะเอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันนะครับ ขึ้นมาสะเด็ดน้ำมัน แม่นมบอกว่า ไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องอะไรเลยโรยเกลืออย่างเดียวพอ
โรยเกลือก็อร่อยแล้ว
โรยเกลือก็อร่อยละ นี่นะหั่นมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็เชฟนมจะเอาลงใส่กระทะลงไปทอดเลยนะครับนี่ทอดแบบนี้นะ นี่ มันก็เหมือนกล้วยฉาบทั่วไปนั่นแหละเอาง่ายๆ เหมือนกล้วยฉาบทั่วไปนะครับอันนี้อันที่เหลือนะ นี่
ไหวไทย
ส่วนที่เหลือ อันนี้แค่กี่ลูกประมาณ2 ลูกนะ2 ถึง 3 ลูกประมาณเนี้ย นี่นะใหญ่มาก ทอดให้มันพอเหลืองพอ โรยน้ำตาลไหมแม่นม
ไม่โรยโรยแต่เกลือก็อร่อยแล้ว
โรยแต่เกลือนะ รสชาติมันก็เหมือนกล้วยฉาบทั่วไปแหละ หนาแล้วก็กรอบด้วย นมนี่ทอดไปมันต้องคั่วไปเรื่อยไหม
ก็
ตลอด
ไปเรื่อย
เดี๋ยวมันไหม้นะ นี่ทอดเตาถ่านด้วยนะ กล้วยฉาบนะกล้วยงาช้างฉาบนะครับนี่ แผ่นใหญ่สะใจมาก ดูแผ่นใหญ่สะใจมาก ดูน้ำมันร้อนได้ที่นะอันนี้เดี๋ยวแม่นมนะโรยเกลืออย่างเดียวก็อร่อยแล้ว นี่นะ3 ลูกนะครับดู ได้ถาดอย่างใหญ่อ่ะ คุ้มอ่ะ พูดง่าย อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Champ yummy ด้วยเลยกันแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ ใครเคยกินบ้างนะหรือไม่เคยกินยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ กล้วยฉาบยักษ์ กล้วยฉาบงาช้างนะครับ ดูกับขนาดน้ำมันพืชนะ นี่นะ1 ลิตรนะครับนี่เทียบขนาดกันเลย1 ลิตรนะ โอเคนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะบ๊ายบาย